สวัสดีครับ ก็พบกับตอนสุดท้ายนะครับของ Noob-OOP ตอนนี้ก็จะ สอนอะไรที่แบบ มันเหมือนเป็นกลางนะฮะมันก็ไม่เชิง ก็สังเกตว่า มันจะมี ในภาษาที่รองรับการเขียนแบบเชิงวัตถุก็จะมีคำสั่งนี้อยู่ หลายๆภาษาเดี๋ยวนี้ก็เห็นเยอะนะฮะแต่จำไม่ได้บอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็คือการ จัดการกับข้อผิดพลาดนะฮะ ก็อาจจะคุ้นหรือไม่คุ้นก็ไม่รู้มีคำสั่ง try catch นะ finally แล้วก็ throw ที่แปลว่าขว้างนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีประโยชน์อะไร ก็คือดักจับข้อผิดพลาด อันนี้จะ ทำให้เห็นใน class main หลักอย่างเดียวเลยนะฮะ คือ คิดว่า class เดียว main อย่างเดียวก็น่าจะทำให้เข้าใจได้นะฮะ สมมติว่าเรา อันนี้ดูไปนะสำหรับคนที่ไม่ได้ ศึกษาเรื่อง Java นะฮะ ก็คือผมจะรับค่านะฮะ นะฮะ โอเค ประกาศสแกนเนอร์มา สมมุติว่าเรา อย่างนี้แล้วกัน เราปริ้นคำว่า เดี๋ยวเราจะปริ้นและ input คำว่า ให้รับชื่อแล้วกันนะฮะ โอเค input name นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะให้รับค่า name โอเค แล้วจากนั้นเราให้ พอเรารับค่าเสร็จ แล้วก็มา พิมพ์ข้อความบอกว่า ฮัลโหล ชื่อคนนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค สมมุติว่าเรารัน นะฮะ input name สมมุติ ใส่ไป ก็ hello ก็ไม่มี มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทีนี้เราลองดู ถ้าเราต้องเจอกับการใส่อะไรที่มันไร้สาระ อันนี้อาจจะ อันนี้รับเป็นสตริงไว้นี่หว่า มันไม่ผิด ผมยกตัวอย่างผิดต้องขออภัยด้วย ผมขอเปลี่ยนเป็น int แล้วกันนะฮะ dot next int ต้องเปลี่ยนจาก รับ อันนี้เป็นสมมุติ id แล้วกันนะฮะ โอเค โอเค ขอยกตัวอย่างใหม่อีกรอบเลย ก็คือรับค่า ID นะฮะ เหมือนหมายเลขผู้ใช้อะถ้าไม่รู้จักนะฮะ โอเค สมมุติรับมา 1 2 3 ก็ hello 1 2 3 ไป โอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องเจอกับไอ้แบบนี้ล่ะ input ID ใส่มาอย่างนี้เลย ภาษาอังกฤษอะไรหรือใส่สัญลักษณ์อะไรมาอย่างนี้ ก็จะเห็นว่า มันเจ๊งนะฮะ มันทำงานต่อไม่ได้นะฮะ ซึ่ง ไอ้ที่ด้านล่างที่เราอยู่มันอยู่ด้านล่างเราไปเนี่ย มันก็ไม่ทำต่อก็คือใส่ผิดก็คือหยุดตรงนี้เลย เข้าใจไหมฮะ คือสมมุติโปรแกรมคุณยาวเหยียดเป็นหมื่นบรรทัดอะไรอย่างนี้ คือมาผิดบรรทัดแรก ๆ อย่างเงี้ย ก็คือไอ้ที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่า คิดซะว่าคุณใช้ Windows อยู่ฮะ คุณแค่ใส่ข้อความแค่นี้ผิดนี่เครื่องดับเลยฮะ เข้าใจไหมฮะ ก็คือเราจะต้อง มาจัดการกับการ error เหล่านี้ นะฮะ ในกรณีที่เจอกับผู้ใช้ที่มึนๆอะไรอย่างนี้นะฮะ เราจะจัดการมันได้ยังไง เราก็เมื่อกี้มันจะผิดที่ส่วนไหน ผิดที่ตอนรับค่าเข้าใช่ไหมฮะ ไปทะลึ่งใส่เป็นตัวอักษรมาแทน เราก็ใช้คำสั่ง try ก็คือให้ลองเฉยๆลองทำ อันนี้ ลองทำอันนี้ดูก่อนนะฮะ แล้วก็คือเราลองรับค่า อันนี้มา โอเค ลองทำคำสั่งรับค่า นะฮะ ทีนี้เราก็ต้อง มัน try อย่างเดียว อ๋อ มันต้อง try อย่างเดียวเราต้องมีต่อ เราก็ใช้คำสั่ง catch นะฮะ แปลว่าจับนั่นแหละฮะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้ไปเลย ตามภาษาอันนี้ใช้ใน Java นะ ภาษาอื่นไม่แน่ใจว่าเหมือนกันเปล่า ก็ลองไปศึกษาอีกทีหนึ่งลองไป search try catch อะไรใน Google ดูแล้วกันว่าภาษาอะไรก็ใช้ไป exception e นะฮะ โอเค อันนี้คือการดักจับ ข้อผิดพลาดโดยรวมนะฮะ ต้องบอกว่าโดยรวมนะฮะ มันจะมีข้อผิดพลาดแบบเฉพาะไม่ว่าจะเป็น index array out of bound อะไรอย่างนี้คือ อาจจะในแต่ละภาษาก็อาจจะไม่ได้เจอเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าศึกสอนไว้เป็นกลางๆเงี้ยน่าจะดีที่สุดนะฮะ โอเค ก็คือทำ อันนี้ ถ้าเกิดว่า มันเจ๊งหรือ error อะไร ให้ทำอะไร โอเคนะฮะ สมมุติ system dot out dot print โอเค ให้พิมพ์คำว่า error ขึ้นมา อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค หรือ เราประกาศไว้เป็น อันนี้มันเหมือนเป็นตัวแปร e นะฮะ error แล้วก็พิมพ์ค่า e ออกมาได้ด้วยนะฮะ ก็คือค่า e มันจะเป็นตัวบอกเองว่า error แบบไหน นะฮะ ถ้าเราประกาศ exception e ไว้อย่างนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ try มันอยู่ในนี้ต้อง โอเค เราขอคอมเมนต์ตรงนี้ก่อน โอเค สมมติเรารับค่า โอเค1 2 3ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไร error นะฮะทีนี้ถ้าสมมติมัน error สมมติมัน error สมมติมัน error สมมติ AFDF error แน่นอน มันก็จะเขียน error java util อะไรอะไรอะไร ของมันก็ว่าไป นะฮะเราก็จะรู้ว่ามัน error ยังไง แต่จริงๆอันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนงงนะ ก็สรุปง่ายๆว่าพิมพ์ error เนี่ยแหละ มันจะ error ทีนี้ในนี้อาจจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ ต้องไปดูว่าแล้วแต่ภาษาว่าภาษานั้นอ่ะ มันอาจจะใส่ พารามิเตอร์แบบไหนเข้าไปให้รับกับข้อผิดพลาดแบบไหนนะฮะ อาจจะมีข้อผิดพลาดที่หลาย ๆ แบบ โอเค ทีนี้ เราลองดูคำสั่งอีกอันหนึ่งก็คือ finally ก็คือ ไม่ว่าจะ error หรือไม่ error นะฮะ สุดท้ายให้มาทำอันนี้ด้วย ไม่ว่าจะ error หรือไม่ error finally ก็แปลว่าสุดท้ายหรือท้ายสุดเนี่ยแหละฮะ ก็คือให้มาทำในนี้ด้วยนะฮะ นี่ทำไม ใส่แล้วกับศูนย์ไปด้วยเดี๋ยวจะงอน โอเค เรา run โอเค สมมุติ1 2 3ก็ hello 1 2 1 3ไม่ใช่1 2 3ทีนี้ถ้าเกิดว่า run แล้วทำผิด มันก็ยังจะ สุดท้ายมันจะ error แล้วก็ hello 0เห็นไหมฮะ คือ ใส่ผิด มันก็ยังสุดคือ finally เนี่ย สุดท้ายจะผิดหรือถูกเนี่ย ก็ให้มาทำด้วย โอเคไหมฮะ ก็เท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งคือ throw นะฮะ ก็คือแปลว่าเขวี้ยงนะฮะ เดี๋ยวจะพูดยังไงดี คือมันเหมือนเป็นการส่งนะฮะ ส่งไป ให้ <coughs> ส่งไปให้มันผิด หรือส่งไปให้มันทำ อย่างอื่น หรืออย่างไรต่ออะไรก็ว่าไปนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวลองทำกับอันไหนดีเลย ลองอันนี้แล้วกัน คือเมื่อกี้นี้ก็ สมมุติ ID นะ พูดถึง เหมือนรหัสสมาชิกอะฮะ คือ มันไม่มีทางจะติดลบด้วยหรอไหมคือคงไม่มีใครหรือ ร้านไหนอะไรที่เขาออกบัตรสมาชิก หรือว่า รหัสสมาชิกอะไรมาแล้วติดลบใช่ไหมฮะ ก็คือว่าสมมุติว่า เราจะให้มัน error ด้วยถ้าติดลบ โอเคไหม สมมติ if id น้อยกว่า0โอเค เราก็จัดเลยฮะ throw new exception โอเค แล้วก็ต่อในนี้ด้วย โอเค ก็คือสร้างให้มัน error อีกทีเนี่ยนะฮะ เราลอง run นี่เป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ2 2 3ไม่ error อาจจะมีวิธีอะไรพลิกแพลงไปก็อยากจะให้ไปศึกษากัน ในภาษาที่ตนเองใช้ จะใช้หรือจะศึกษาอีกทีนึงฮะ สมมติพิมพ์ผิดไป error เมื่อกี้เราติดลบนี่หว่าใส่ผิด สมมติลบ 1,000 ก็ error แต่ final ติด finally ก็คือสุดท้ายก็ต้องทำนะฮะ error negative แล้วกัน ก็คือ error ติดแบบติดลบนะฮะ ลบ 1,000 เอากำ if id น้อยกว่า0ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง ในนี้ต้อง ถ้าใช้ throw แล้วต้องเปลี่ยนเป็น e.get message มั้งแต่ผมจำไม่ค่อยได้อันนี้ ผมไม่ค่อยใช้ throw สักเท่าไหร่ ต้องขออภัยนะฮะ สมมุติว่าขอรันอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดแบบนี้ เป็น null Error เพราะ null ถ้าเกิดสมมุติว่า เกิดจากการ throw error negative โอเค ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าใช่ไหมฮะ เราก็จะให้ เนี่ยส่ง พารามิเตอร์ไปที่เนี่ย ในเนี้ยนะฮะ แล้วก็ใส่ข้อความตัว e ไปนะว่า error negative นะฮะ ก็ต้องลองไปประยุกต์คือหลักการมันก็มีแค่นี้นะฮะ คือการจัดการกับ อะไรที่จะผิดพลาดนะฮะ ของโปรแกรมเรา ก็นี่ก็คลิปสุดท้ายแล้วนะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชม อาจจะได้ความรู้ ไป ไม่น้อยก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ